เราไม่ชอบก็ปิดซะเราไม่ต้องฟังไง
เป็นสีเขียวอย่างนี้เลยเขียวสีที่เสื้อ
ปรับตัวที่ตัวเรา
เออสองตัว เขาบอกเขาซักไม่ออกเขาทำอะไรมันก็ไม่ออก
เราเราไม่ต้องฟังเนี่ย แล้วเราไม่ต้องฟังตลอดไปหรือฟังเป็นระยะระยะ
ฟังเป็นระยะ
ทีนี้เมื่อคืนฉันก็เลยลองขยี้
ๆครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาพูดเรื่องกิเลส
นั่นแหละนั่นนั่นคือ
กิ
ปาดแล้ว
อ่า เรื่อง อาจจะมีเมียเด็กอะไรเนี่ย เราก็เลย เลยไม่ฟัง เพราะว่า
น้ำยา
พูดอย่างเงี้ยประเดี๋ยวเลือดหนุ่มเราซ่านขึ้นมาแล้วทำไงล่ะพี่
น้ำยาล้างจานก่อนขยี้ขยี้ มันก็ยังไม่ออกหมดนะ มันเหมือนเป็นยางอะไร
<laughs> ผมไม่ได้สะเก็ด
ที่ตุ๊ดมัน
ผมไม่ได้สะกิดแผลนะพี่ ไม่ได้สะ ไม่ได้แกะสะเก็ดนะพี่
เสร็จแล้ว พอล้างออกล้างออกแล้วเอาน้ำยาซักผ้า หยดลงไปอีกทีนึงแล้วก็ขยี้
<laughs>
คือ สิ่งที่อาจารย์วินัยพูดเนี่ย
ขยี้ขยี้
ครับพี่
จนจางเหลือนิดเดียวอ่ะ
มันเป็นยางที่
เราไม่มีจุดยืนที่ชัดเจน
มัน ยางอะไรที่เขาปั่นเป็น
เป็นลมพัดชายเขา
แล้วก็ลองให้มันเป็น
อ๋อครับท่านพี่
โอ้โห
อืม
เป็นลมพัดชายเขา
เดี๋ยวเธอดูสีเหลืองน่ะแต่มันคงออกได้แค่นั้นแหละนะที่สี
ลมมาซ้ายก็ไปซ้ายลมมาขวาก็ไปขวา
ยาว เพราะที่แรกเขียวเข้มเลยนะ เออเป็นรอยหยด
แต่ไม่ใช่คนอย่างผม
หยดยาวเลยยาวประมาณเนี้ย
อืม
สองจุดเลย
อืม
ครับพี่
เมื่อวานนี้ออกจากบ้าน
ไม่ใช่คนอย่างผม
เจ็ดโมงเช้าอะค่ะ
อ๋อ
ชั่วโมงประมาณ
ครับ ครับ
กลับและ เข้าปั๊ม
ไม่มีไม่มี Lonely Station
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงกว่า
อ๋อใช่
สามชั่วโมงก็ไม่นานนะ
ไม่นานค่ะมาถึงบ้านนะเที่ยงนะคะหนูถึงบ้าน
อาจารย์วินัยเนี่ย
อืม
ถึงบ้านหนูมาก็
Lonely Station
มาก็ลง
ครับ
ทางแยกอะค่ะแล้วก็เอาแท็กซี่เข้าบ้าน
ถ้าพูดให้ชัดๆก็คือไม่มีจุดยืนของชีวิต
มากับ
ครับ
มากับน้องสาวสองคนแล้วหลานเป็นคนขับรถ
Lonely
แล้วก็
Station นี่พูดแบบไม่เกรงใจนะ
เหลนเหลนน้อยมาอีกคน
ครับ
สองค่ะ
ดีครับ
นั่นก็ตามมาด้วย
อ้าว
ที่เข้าใจ
อยากมาเที่ยวด้วย
ผมไม่มี Lonely Station
อ้าวแล้วจะกลับยังไง
ผมตั้งแต่เล็กจนหนุ่มจน
เดี๋ยวก็กลับกลับไปแล้วนะคะวันนี้กลับวันนะคะ
วัยชราแล้วเนี่ยผมยังอยู่ในสภาพเดิมจิตใจยัง
ไม่แล้วจะกลับใครได้
กลับกับ
เหมือนเดิม
หลานสาวน้องสาวเขามาส่งหนูไง
ไม่มีการ Lonely Station
อ๋อ
หนูไปกับน้องสองคนแล้วก็น้องบีมค่ะ ตอนไป
อืม
นั่งแก๊ปไปไปขึ้นรถทัวร์กันค่ะ
อืม
อืม
พอไปถึงโคราชหลานก็มารับค่ะ
จุดยืนชีวิตชัดเจน
อืม
หลานก็มารับไปที่บ้าน อืม น้องก็ยังไม่เสร็จน้องยังไม่เสร็จต้องใหม่ใหม่บอกเออเดี๋ยว
แต่ผมก็ คือจุดยืนนั้นชัดเจนแล้ว
ครับ
ว่างๆก่อนเดี๋ยวฉันค่อยไปทีหลังก็ได้หนูว่าอย่างนี้
อืม
น้องสาว
แล้วยังไม่เสร็จเหรอของเธออะ
เด็ดเดี่ยว
ยังค่ะ
โอ้โหอะไรวะ
ไม่ไม่มันแต่น้องอีกคนหนึ่งเสร็จ แต่ของหนูว่ามันยังไม่เสร็จเพราะอะไรว่าน้องสาวทำใบ ทำใบอะไรสปกอะไรหายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หากันเนี่ยหาไม่เจอ
เพราะเพราะว่าผม
ลืมไปน้องยังนะพี่ยายถ้าหนูมี
เป็นอย่างนี้มาตั้งต้นจนจบ
อย่างหนูเนี่ยต้องเอาใบกาแฟ
ครับพี่
ชีวิตเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่คือเป็น one man show มาตลอด
ไปด้วยเอาทะเบียนสมร สไปด้วยของเรามันต้องเอาไปครบหมดเลยค่ะ
ไม่
เอาแล้วตอนไป เธอไม่ได้เตรียมไปไงเหรอ
เป็นเป็นวันแมนโชว์ตลอด
เคยไปแต่ว่า
ชีวิตผม
ไปหาใบเออะไรสปก
ไม่ไม่ขึ้นกับใคร
อะไรเนี่ยมันหายค่ะ
และไม่อยู่ใต้อำนาจของใคร
น้องสาวทำหาย อืม
แต่น้อย
ถามว่าเราไปแจ้งความนี้ได้ไหมเขาบอกว่า
ไปไม่ใช่ ผมไม่อยู่
ถ้าถ้าเขาส่งมาที่สปกแล้วเนี่ย
ไม่อยู่ใต้อำนาจของใคร ตั้งแต่เล็กจนโต
อยู่ที่นั่นแล้วก็
เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนั้น
ไปแจ้งความไม่ได้
ไม่มีใครจะมาสั่งการครอบงำชีวิตจิตใจผมได้แม้แต่คนเดียว
มีรถคิวโอ้ยยุ่งยากมากเลยค่ะ น้องสาวก็ไปน้องสาวก็ต้องเอาแฟนไปด้วย
แต่แต่อย่างผมที่
แฟนเขาไม่เอาไปเขาก็
เดินเดินไปคนเดียวอย่างนี้ใช่เรียกว่า one man show ไหมเพราะตลอดตลอดตลอดระยะเวลาที่ยังหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะ
ไปด้วยน้อง ยุ่งยากมากนะคะคุณยาย ไปก็ ยุ่งที่สุดเลย
ผมเดินคนเดียวที่ชายหาดเดิน
พาแม่ไปนู่นไป น้องชายก็ไป
ไปกลับไปกลับวันหนึ่งประมาณสิบกิโล
ที่น้องของน้องไม่ได้
รวมแล้วประมาณวันละสิบกิโลได้
น้องชาย แฟนแต่งงานต้องเอา
เดิน
แฟนน้องชายไปด้วย
เช้าขึ้นมาก็ออกไปเดิน
ทั้งทั้งที่เป็นแบบแม่เรานะคะ
เย็นก็กลับมานอนที่พัก เช้าก็มาก็ออกไปเดิน
มันยุ่งยากจังแล้วคุณยาย
คือทุกวันประมาณตก
อืม
สิบปีเป็นอย่างน้อย
มันต้องเตรียมให้ก่อน
เพราะ ตอนที่ยังหาเงินส่งครอบครัวอย่างนี้
เออน้องสาวก็
ไม่ตั้งแต่แรกแล้วเธอทำไมไม่ให้แม่เธอโอนตั้งแต่แรก
เรียกวันแมนด้วยไหมครับพี่
ไม่ใช่
เลย
ตั้งแต่แรก
ไม่ใช่
เพราะต้องไปเจอผู้คนเยอะแยะนี่ไม่ใช่วันแมนใช่ไหมครับ
เลย ก็แม่ก็ยังไม่ได้โอนเลยนะคะก็
วันแมนโชว์คือใครสั่งการไม่ได้เอาอย่างนั้นดีกว่า
แค่ แบ่งแบ่งแยกแต่ยังไม่ได้โอนเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ
ทิ้งระยะแม่นาน
ใช่ค่ะ
ใครสั่งการไม่ได้
นั่นแหละค่ะตอนนี้ก็จะไปแบ่ง แยกหมดเป็นของใครของมันชื่อใครชื่อมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครจะมากำหนดชีวิตผมไม่ได้
คิวก็เยอะนะ
ครับ เข้าใจ
ต้องไปต่อคิวกันโอ้โหกว่าจะได้อะ นานมาก
แต่ที่ผม
มันจะเยอะอยู่แล้ว
เปิด
ไปตั้งแต่ตีสี่ไปถึงนู่นตีห้า
ห้องเถียงหาความถูกต้องในธรรมนี่ก็ได้
เขายังไม่เปิดประตูต้องไปนั่งรอ
รับ การ
คิวจากนู่นไป
อ่า แนะนำ เปิดเลยเปิดเลยจะได้เถียงให้สะใจเลยเพราะว่า
ไปเหนื่อย
ไปแล้วที่
ดูแล้วคนเถียงกันไม่หยุดไม่หย่อน
คนเลยเหรอ
หาจุดจบไม่ได้
ทุกคนเลย
ผมก็เลยเปิดก็เปิดดูที่จะเถียงกันสักขนาดไหน
อะไร
เขาแจกมาอะไร
พอให้เถียงกันจริงๆก็ไม่เถียงสักเท่าไหร่อะพี่
อะไร
แต่คนไหนเถียงไม่ถูกต้องก็ลบออกไปเลยอย่างเมื่อวานมีคนที่
แล้วไม่ใช่มัน
เถียงแบบ
มัน
เถียงอย่างเดียวไม่ไม่มีเหตุผลไม่ยอม
มันมีคิวด้วยนะคะคุณยาย เออ
หยุดฟังคนอื่นนี่ก็ลบออกอะพี่
อย่างเช่นเงินซองถุงเงินจากอะไรเลยนี่มันจะต้องไปตรงนั้นทีเดียว
คนนั้นชื่ออะไรอ่ะ
ที่ถูกลบออกก็มีแม่ชีสุดตานะโดนลบออกอายุเจ็ดสิบสองแล้ว
อืม
เขาว่า สิ่งที่อาจารย์น้ำอะมโนมโน มโน ไม่มีเหตุผลผมก็หยุดถามว่าการ ลองแม่ชีลองอธิบายดีว่าที่บอกว่า อ่าคุณศักดิ์ชัยเขามโนมโนนะ มีอะไรบ้างที่ ท่านเข้าใจว่าเป็นสิ่งมโน และพอจะพูด ตอนนี้ เขากิตติพงศ์ก็บอกเดี๋ยวให้ ท่าน อาจารย์น้ำ ตอบ คำนี้ซะก่อนว่า ว่านิพพานคืออะไรอีกทีให้ชัดเจน แล้วที่แม่ชีว่ามโนมโนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูด ไม่ได้พูดไม่ถูกเลยพูดไม่ถูกคุณนะพูดไม่ถูก เลยทีนี้เดี๋ยวก่อนแม่ชี คุณ คุณน้ำเขายังพูดไม่จบเลยปล่อยให้พูดจบก่อนไม่ได้รู้แล้วก็พอขึ้นมาก็รู้แล้วว่าไม่ถูกไม่ถูก ก็เลย บอกเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังพอครั้งที่สามบอก งั้นลบออกไปเลย เพราะว่าบอกว่าเดี๋ยวก่อนพูด รออีกคนนึงพูดให้จบแต่นี้อีกคนนึงพูดไม่จบไง เพราะว่าเราจะว่าเขาถูกไม่ถูกนี่ต้องรอฟังให้เขาพูดจบก่อนไม่ใช่ว่าเถียงซะเป็นอย่างเดียวเถียง ก็เลยถูกลบไป บางคนฟังไม่ได้ก็ออกไปก็มี <laughs> แต่ก็ก็ดีอ่ะ ในความที่ว่าจะได้รู้ตัวจะได้รู้กิเลส ก็ผมมานึกดูอีกทีก็อายุแม่ชีก็เจ็ดสิบสอง ก็ยังตัดกิเลสไม่ได้ที่จริงต้องฟังได้และหยุดได้ก่อน ก็แสดงว่าแต่ละคนที่ว่า ตัดกิเลสได้จริงแล้วตัดได้ไม่จริงอันนี้ก็เป็นบททดสอบของแต่ละคน ก็ ก็ฟังกันไป
อาจารย์ ขอขอ ขอขอออกความเห็นหน่อยนะเรื่องนี้นะ
ครับเชิญครับ
เวลาผมเข้าตาอาจารย์เนี่ย อาจารย์ออกเองได้ไหมมองเห็นไหม
มอง มองตัวผมเองเลยครับ
ผมเข้าตานะ
ผมเข้าตาอ๋อผมเข้าตามองไม่เห็นเออพี่พี่พูดอย่างนี้พี่ผมเข้าใจแล้วพี่ผมเข้าตาตัวเองมองไม่เห็น
เอาออกเองได้ไหม
หรือในช่วงฉับพลันแล้วก็ ขาด ขาดสติไปเลยก็ได้ เพราะว่าผมเข้าตาปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ทันทีเลยนึกนึกไม่ทัน
ในเสียงเบา
นึกไม่ทันเลยก็ขาดสติไปเลย นี่ผมก็คอยจะขาดสติในการพูดเสียงดัง มักจะโดนเตือนว่าเบาๆหน่อยอยู่เรื่อยเลย
ไม่เป็นไร คือ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เรา รู้ตัวหรือเปล่าว่าเรากำลังพูดอะไร
ใช่
ถูกหรือผิดใช่หรือไม่ใช่เราจะรู้ตัว ความจริงเป็นสิ่งที่ต้องบอก
ครับท่าน
บอกใครอ่ะ
บอกตัวเองครับ
บอกตัวเองผิดก็ผิดถูกไหม
ใช่ครับ เออ คนคนบ้านผมดูดฝุ่นอีกแล้วครับพี่
บอกตัวเองถูกก็
ผมต้อง เราปิดกันก่อนดีกว่าเพราะเสียงแทรก
เราก็จะปล่อยลูกเองแต่ก็เกินนี่นะ
นี่ไง